หลวงพ่อสดธัมมธโรเนี่ยท่านเป็นอดีตนะ อดีตเกจิดังแล้วก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดคูเมืองวัดคูเมืองสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดหนองสะแก อยู่ตำบลหนองไผ่อำเภอ หนองขาหยั่งจังหวัดอุทัยธานีครับนะเป็นเกจิดังเข้มขลังพุทธคุณที่กล่าวขานกันว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ นะปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเปี๊ยกที่เป็นเจ้าวาดท่านก็มี มีฉายาแบบนี้ว่าหลวงพ่อเปี๊ยกวาจาสิทธิ์ นะ หลวงพ่อสดเนี่ยท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะ ที่บ้านทุ่งมะขามหวานอยู่ที่ตำบลหนองนางนวล อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นบุตรของนายพุ่มและนางชื่นนามสกุลพันเขียน ท่านเป็นลูกคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมดหกคน ต่อมาเนี่ยครอบครัวได้ย้ายมาทำมาหากินอยู่ที่บ้านทุ่งป่าจาน อยู่ที่หมู่ห้า ตำบลดงขวางอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีในปัจจุบัน หลวงพ่อสดท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดท่าโพ ตำบลท่าโพ อำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานี สมัยนั้นเนี่ยผู้ใดมีความรู้ดี จะเข้ามาเป็นครูสอนโรงเรียนประถมได้ แล้วจึงได้ไปสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนกุดจอก กิ่งอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทจนกระทั่งอายุครบยี่สิบปีจึงลาออกมาอุปสมบทที่วัดหนองละแหงใต้ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจำพรรษาอยู่วัดหนองละแหงใต้สองพรรษาจึงย้ายมาสร้างวัดคูเมืองและจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้จนมรณภาพในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก สิริอายุได้เจ็ดสิบเก้าปีห้าสิบเก้าพรรษา หลวงพ่อสดท่านเล่าให้ศิษย์ฟังว่า ตั้งแต่เด็กจนจำความได้ท่านจะไม่ทำ นะปาณาติบาต คือนะไม่ฆ่าสัตว์ทุกชนิดและก็รักษาศีลห้ามาโดยตลอด ในระหว่างที่ท่านดำรง นะ ในเพศบรรพชิตเนี่ยท่านได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระศาสดาเช่นศึกษาพระธรรมวินัยและเผยแผ่พระพุทธศาสนา อีกทั้งท่านยังนั่ง วิปัสสนากรรมฐานเจริญภาวนาจนเข้าถึงหลักธรรม ปกติท่านจะไม่พูดว่าใครในทางเสียหาย เพราะถ้าพูดแล้วใครคนนั้นจะเป็นไปตามคำพูดของท่านเสมอ จึงเป็นเรื่องลือกันว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จัก ทั่วจังหวัดอุทัยธานีและใกล้เคียงจนมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย หลวงพ่อสดท่านมีอุปนิสัยใจคอเยือกเย็นอ่อนโยนมีเมตตาสงเคราะห์คนทุกชนชั้นวรรณะอย่างเสมอภาค ไม่เลือกยากดีมีจนตรงนี้สำคัญนะฮะ นะสำคัญนะ นะเกจิในปัจจุบันเนี่ย นะผมไม่รู้ว่านะบางท่านเนี่ยเลือกหรือเปล่า แต่ผมบอกว่า นะหลายท่านหลายรูปเนี่ยไม่เลือกนะครับ นะไม่เลือกยังไงบางทีเนี่ยนะที่เขาเลือกเนี่ยนะเพราะว่าลูกศิษย์ ทำหน้าที่ไปเลือกให้ท่าน นะเลือกให้ท่านอย่างไรนะท่านไปเห็นนะนะบางคนพอเห็นนั่งรถดีๆมานะยี่ห้อแพงๆก็ให้การต้อนรับนะลูกศิษย์นะแล้วก็พาเข้าไปนะท่านไม่ได้เลือกหรอกแต่ลูกศิษย์เลือก นะแบบเนี้ยพอคนที่ธรรมดาสามัญเดินเข้าไปขับมอเตอร์ไซค์มานะกีดกันไม่ให้เข้าพบอะไรแบบนี้มีนะแต่ผมเชื่อว่าเกจิท่านไม่เป็น นะแล้วก็ตลอดชีวิตของหลวงพ่อสดเนี่ย ไม่มีลูกศิษย์ลูกหาคนไหน นะเห็นท่านแสดงอาการโกรธให้เห็นนะเว้นแต่อารมณ์เสียเล็กๆน้อยๆเป็นบางคราว แล้วท่านก็จะกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมฮะ เรื่องการปฏิสันถานพูดคุยเนี่ยหลวงพ่อสดท่านเป็นคนที่ระมัดระวังคำพูดเป็นที่สุด มักจะพูดส่งเสริมไปในทางที่ดีเป็นที่เล่าขานกันว่าท่านเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์คำพูดคำจาของท่านอ่อนหวานน่าฟังเป็นอย่างยิ่งท่านจะเรียกแทนตัวท่านเองว่าฉันบ้างอาตมาบ้างและลงท้ายประโยคด้วยคำว่าจ๊ะ นะเนี่ย นะบางคนยุคนี้ก็มันตั้งข้อสังเกตในเรื่องของคำพูดคำจานะครับนะเกจิเก่าๆเนี่ยผมว่าท่านไม่ค่อยได้ได้อะไรมากมายนะฮะบางทีท่านก็พูดนะพูดของท่านด้วย นะด้วยตัวของท่านนะด้วยความเมตตาของท่าน นะท่านจะลงท้ายด้วยคำว่าจ๊ะเสมอฮะ และปกติอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่สุดใครที่มาแสวงหาของศักดิ์สิทธิ์ท่านมักจะโบ้ยไปหาหลวงพ่อพลอยวัดหนองขายอย่างหลวงพ่อจูวัดดอนกลอยสองเกจิดังของเมืองอุทัยในขณะนั้นนะครับหลวงพ่อสด ท่านถือการครองผ้าสามผืนอยู่เป็นประจำสบงจีวรสังฆติไม่เคยออกจากตัวท่านเว้นเสียแต่เมื่อท่านพักผ่อนอิริยาบถเล็กๆน้อยๆเท่านั้นโดยท่านตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วทุกตีห้าท่านจะตีระฆังเป็นสัญญาณปลุกพระ ลูกวัดให้ทำวัดสวดมนต์ หลังจากฉันเพลแล้วหลวงพ่อสดจะพักผ่อนในกุฏิของท่านแล้วท่านก็จะสั่งห้ามมิให้ใครเข้ามารบกวนเป็นเด็ดขาดโดยใช้เวลาอยู่ในกุฏินานคราวละ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ เนื่องจากช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายๆเป็นช่วงที่ในกุฏิมีอากาศร้อนอบอ้าวจึงเข้าใจว่า ไม่น่าจะเป็นการจำวัดท่านคงจะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวเจริญกรรมฐานหรือทำอะไรที่เป็นการเฉพาะตนเสียมากกว่านะครับ การปลุกเสกเลขยันต์ท่านจะทำคนเดียวภายในกุฏิส่วนใครที่จะมารับของไปท่านก็จะเสกให้อีกครั้งเสมอท่านเสกด้วยความปราณีตตั้งใจทุกครั้งนะฮะ เสกแป้ง นะหลวงพ่อสดเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมาก เขาบอกว่าชาวจีนในตลาดอุทัยขายของไม่ดีเนี่ย ท่านใช้ผ้ายันกับแป้งเสกพร้อมทั้งวิธีใช้ให้ไป ปรากฏว่าขายดี ขึ้นอย่างผิดหูผิดผิดตาจนกระทั่งก่อร่างสร้างตัวได้อย่างมั่นคง สมัยก่อนงานวัดหนองสแกเป็นงานวัดที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนั้นนะครับเพราะมีการละเล่นและมหรสพต่างๆมากมายถึงแม้จะมีปริมาณคนที่มาท่องเที่ยวมากแค่ไหนแต่ปรากฏว่าตลอดงานเหตุการณ์เป็นปกติเรียบร้อย ไม่มีนักเลงไม่มีอันธพาลก๊กไหนก่อเรื่อง ด้วยเกรงในบารมีของหลวงพ่อสดฮะ ในสมัยนั้นเนี่ยหากวัดไหนจะจัดงานใหญ่ๆก็มักนิมนต์ท่าน นะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่พลอยวัดห้วย นะขานางนะหลวงปู่จูวัดดอนกลอย เพราะชาวบ้านให้ความเคารพนับถือและเกรงบารมีประกาศสิทธิ์ของหลวงพ่อทั้งสามท่านอย่างมาก นักเลงในสมัยนั้นไม่ค่อยยอมลงต่อตำรวจแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อแล้วเพียงแค่ท่านฉายไฟฉายกราดออกไปแล้วโบกมือออก นะเท่านั้นเองนะครับนั่งลงนั่งลงกันสิลูกนะฝูงชนเหล่านั้นก็ราวกับต้นข้าวที่ถูกไม้นาบนั่งราบกันไปตามแสงไฟอย่างสงบเรียบร้อยฮะจริงๆนะงานวัดเนี่ยท่านเชื่อไหมสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่กลัว นะไม่กลัวเจ้าหน้าที่แต่กลัวเกจิกลัวเจ้าอาวาสนะกลัวพระ โดยเฉพาะเกจิในระดับหลวงพ่อสดเนี่ย นักเลงกลัว อย่างสมัยปัจจุบันท่านเชื่อไหมเวลามีงานเนี่ยเขาใช้สอหอ เพราะว่านะพวกนี้กลัวสอหอแต่ไม่กลัวตำรวจเอาตำรวจไปคุมมีเรื่องทุกทีต้องเอาสอหอไปสมัยเมื่อก่อนเจ้าหน้าที่ไม่ต้อง เจ้าอาวาสดูแลเองเรียบร้อย นะหลวงพ่อสดท่านฉายไฟฉาย นะทะเลาะกันฉายไฟฉายนั่งเรียบร้อยนะไม่มีนะนี่คือนะบารมีของหลวงพ่อสดนะครับ นะท่านไม่ชอบไอ้พวกขี้เมา นะเมาเหล้าเมายาพวกผีพนันเนี่ยและอบายมุขต่างๆท่านไม่ชอบเลยโดยมักกำชับสั่งสอนชาวบ้านอยู่เสมอว่าถ้าปรารถนาความสุขความเจริญแล้วอย่าเข้าไปข้องแวะ กับสิ่งเหล่านี้เป็นอันขาด การแจกวัตถุมงคลของท่านก็มีกุศโลบายในการส่งเสริมจริยธรรมไปในตัวด้วยเพราะทุกครั้งที่ท่านแจกพระ จะมีเงื่อนไขเป็นข้อห้ามที่เกี่ยวกับศีลธรรม และอบายมุขต่างๆนั่นเอง หลวงพ่อสดท่านเป็นพระสมถะศึกษาวิชาอาคมจากบิดาของท่านแล้วก็เป็นอาจารย์สายอุทัยหลายองค์ โดยท่านสำเร็จวิชาณเมตตามหานิยมท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายแบบทั้งเหรียญรูปหล่อพยันเสื้อยันรูปถ่ายแบบต่างๆกุมารทองนี่กุมารทองท่านดัง นะตกมาถึงนะหลวงพ่อเปี๊ยกกุมารทองหลวงพ่อเปี๊ยกก็ดัง นะตะกรุดนะครับแหวนล็อกเก็ต นะรอยฝ่ามือฝ่าเท้าอันนี้ดังหมด วัตถุมงคลของหลวงพ่อสด นะที่ดังเหรียญเสมารุ่นแรกสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่ มีทั้งหมดสามแบบมีเหรียญกระไหลทองตัดห่วง แจกกรรมการ เหรียญธรรมดาไม่ตัดห่วงกระไหลทองเหรียญธรรมดาไม่ตัดห่วงลมดำส่วนจำนวนสร้างเนี่ย ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนวัตถุมงคลรุ่นสองจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหก ออกให้กับวัดหนองและแหงใต้ซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อสดจำพรรษามาก่อนมีทั้งหมดสามชนิดมีเหรียญรูปไข่เนื้อ ทองแดงเอ่อเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิล หรือที่นิยมเรียกกันว่าเหรียญใบพุทรา ด้านหลังระบุคาถามหาอุดของหลวงพ่อ นะครับ แล้วก็มีรูปหล่อปั๊ม เล็กเนื้อทองเหลืองกระไหลทองก้นอุดตะกัวบางองค์ที่ตะกัวหลุดพบเส้นเกษาแล้วก็ผงสีขาวๆบรรจุอยู่ด้วยถือว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านเพราะจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหก ก่อนก่อนผมเกิดปีหนึ่ง นะผมเกิด สองพันห้าร้อยเจ็ด อันนี้สร้าง สองพันห้าร้อยหก นะแล้วก็ก่อนปั๊มใหญ่อยู่หลายปีนะแถมยังมีมวลสารสำคัญของท่านบรรจุอยู่ด้วยที่สำคัญ ถูกกว่าปั๊มใหญ่เยอะเลย นะแล้วก็จะมีสมเด็จหลังรูปเหมือนปี สองพันห้าร้อยหก เป็นเนื้อดินเผาผสมผงมีทั้งดินเผาเปื่อยๆดินเผาปิดทอง นะดินเผาลงรักแล้วก็ดินเผาลงรักปิดทอง นี่นะเป็นวัตถุมงคลของนะหลวงพ่อสด นะไปหาเก็บกันนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อสดเนี่ย นะวัตถุมงคลหลวงพ่อสดวัดหนองสแกกล่าวขานกันว่ามีประสบการณ์ดีทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมรวมไปถึงคงกระพันด้วยนะ นี่ฮะ นะหลวงพ่อสดนะครับวัดคูเมืองหรือวัดหนองสแกเนี่ยนะครับนะอยู่ที่บ้านหนองสแก นะตำบลหนองไผ่อำเภอหนองขายอย่างจังหวัดอุทัยธานีสังกัดมหานิกายฮะ นะความเป็นมาของวัดเนี่ยชาวบ้านหนองสแกได้อพยพจากบ้านหนองละแหงใต้เมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเพื่อมาจับจองที่ดินทำมาหากินจนเกิดเป็นชุมชน นะมากขึ้นในสมัยนั้นเนี่ยชาวบ้านต้องเดินทางไปทำบุญที่วัดหนองละแหงใต้ซึ่งอยู่ไกลจึงคิดจัดสร้างวัดขึ้นและได้ไปปรึกษากับหลวงพ่อสดซึ่งอุปสมบทอยู่ที่วัดหนองละแหงใต้และนิมนต์ท่านมาเป็นประธานการจัดสร้างและจำพรรษาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะเริ่มแรกเนี่ยนะเริ่มแรกเป็นสำนักสงฆ์ นะ รอบหนองน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยต้นสแกปัจจุบันขุดเป็นสระน้ำอยู่ทางทิศเหนือของวัดจึงเรียกกันติดปากว่าวัดหนองสแกนะครับ ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามได้รับอนุญาตจากทางการประกาศให้เป็นวัดชื่อว่าวัดคูเมืองฮะ โดยสันนิษฐานว่าวัดตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณคันคูเมืองซึ่งเป็นเมืองเก่าสมัยธราวดีปัจจุบันเป็นที่รกร้างว่างเปล่าไม่สามารถ นะถางได้และเป็นที่สาธารณประโยชน์ นะเจ้าอาวาสนะครับของวัดแห่งนี้ก็มีนะหลวงพ่อสดนะ นะหลวงพ่อสดเป็นองค์ปฐมแล้วก็มีพระอาจารย์พงศ์มีพระอาจารย์ออมมีพระอาจารย์ปทุมมีพระอธิการทองดีนะสำหรับเจ้าวาดรูปปัจจุบันก็คือหลวงพ่อเปี๊ยกนะ นะหลวงพ่อเปี๊ยกวาจาสิทธิ์พระเกจินักพัฒนาชื่อดังเจ้าคณะตำบล ดงกวางหนองไผ่ฮะนี่คือประวัติของหลวงพ่อสด นะวัดคูเมืองอุทัยธานี